โอ้ยละน้อ ข้าขอวันทนาน้อมจอมไทยผู้สง่า สยามเฮามวนอยู่ใต้แผ่นฟ้าวันทาสองทรงพระพร อย่ามีทุกเหตุฮ้อนมวนสิ่งในโลกา ปวงเทวา ปากสายให้นำกลุ่ม ให้มาสุมนุ่มเขา เนาสถานนอลิงลำ ย่อคุณเลิศดวงคำ น้ำแม่เฮาสำราญยิ่ง มิ่งขวัญแก้ว อยู่ เจริญ มิ่งขวัญแก้ว อยู่เจริญโอ้ยเดนอ โอ้ยนอ โอ้ยละนาม วรณีจึงได้แต่งบาสีห้อยความพักดีสถิตเกล้ายังกระหม่อมดังจอมพระนิสาบดีเป็นพลังคติพระสุธาธาราโดนพระกมลดุจดังแม่ฟ้าทรงพระกรุณาหมู่ประชาชนไทย ศิลปาชีพงามวิไลศิรวัฒไว้ใจทรงพระเจริญสีสีชาเลิมกวันประจันตสาสิริชมโสภาพองพุทธพิสุทธิ์ใส ทรงเกษมเปรมสุขพลานามัยจตุรพิพระพรชัยที่ข้าอยู่กา จนพระศรีไตรรัตน์ศาสดาปกปราชมาตาทั่วลาแผ่นสยาม จนพ พระศรีไตรรัตน์ศาสดาปกพระราชมาตาทั่วลาแผ่นสยาม โอนอพวงข้าขอย่อนอมเฉลิมราชประชันสาพาคงขันวันธนาปกประชาไทยบ้านทรงเกษมยืนมั่นงามบุญกรุณยิ่งพิพัฒน์สุข พ้องแผ่วปานแก้วที่ราติการเดินทันเออ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าน้องหล้าคำแพงคณะแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก
พี่น้องเอ๋ยละยุคโควิด สิบเก้า ขั้นอยากเที่ยวสบายใจ สวมหน้ากากอนามัยให้พกเจลเอามาด้วย ชมความสวยอีสานกวงเข่าอวนห่วงไม่เต็มป้า การแสดงที่ผ่านมา เทิดพระเกียรติองค์เจ้าฟ้าพระพันปีหลวงของปวงชาวไทยสั้นแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
พี่น้องเอ๋ยหมอลำดีกำลังเริ่มเรื่องปรับปรุงเติมขึ้นไหม ในเมืองไทยที่ลาไทยอีสานเข้าแต่เก่าหลังแพทย์แผนไทยร่วมกันตั้งเอามาเฮ็ดเป็นความสุขจับเอาบทมาเรียงต่อกันประพันธ์เรื่องเป็นสำเนียงล่ำลองหมอลำเพิ่นชวนมวน ศรัทธาเอ๋ยอย่าพึ่งผ้ากันด่วนหนีมานอนก่อนข่อยลานางน้อยสิต่อก่อน เชิญรับชมรับฟังวรรณกรรมพื้นบ้านในท้องเรื่อง แก้วนามาได้แล้วค่ะ
ลาจังว่าเปิดผ้าม่านกลางแจ้งสว่างนิรันดร อย่าเฝ้าหนีเมื่อนอนก่อนพี่ชายสาเดอน้อง โอ้ยนอนางบ่าวอุ่นเท้าสิผ้าพ้นลิ้นว่าเอาพระวินทองกันเท้าลงแผ่นแข่งขันดังจันจันตะโนทางเสียงลมเสียงดังทมทมเมื่อลมผ่านตองเมื่อลมผ่านตอง จากกาวปินทองเท้าสิผ้าพ้นไปเล่นวาว ก่อนเสียววาวขึ้นเขียนไว้ดอกบอนสาร ถ้าว่าวตกใส่บ้านฝูงหมู่ประชาชนเอ่ย ให้เขานำมาคืนว่าพญาให้คนหู เอาละเสนาจงปล่อยวาวของเราขึ้นเถิดนะ
บ่ยากดอกองค์พี่เสด็จเจ้าปิ่นทอง พวกเสนาได้เตรียมว่าวไว้แล้วว่าวของพระองค์สิลอยขึ้นสู่อากาศเดี๋ยวนี้อ้าว
ว่าโอโนเสนาเอ่ย พ่อแต่วาวขึ้นฟ้าสายปานไปพันเอ่ย วาวของเฮากับปิวไปอย่างบ่ลอซ้ำเฮ้ยเสนาพวกของเฮาเสือกขาดไปแล้วตามไปเอาขึ้นมาตามไปตามไป
ละพอแต่เปิดผ้ากลางแจ้งสว่างแสนกระมน ละให้พี่หันมามองเบิ่งอีนางในเด้ออาย เบิ่งอีนางในเด้อ อาย จักก้าวสีเฉลียวไล่อีนางลามามิงสนุกเดินแลนวิ่งสนามบ้านมอมพานาง ว้าวกะปิวบอกคังไม่ใหญ่ ลำใด ปลิวมาตกเฮือนนางดอกบอนเฮือนดอกนางสางอีนางลาความวิ่งกะเลียวเห็นยาวาวปลิวมาตกใส่พื้นโอ้ยเฮือนน้องแม่นบ่นางโอ้ยเด้นอโอ้ยนอโอ้ยละนางเอ๊ะนี่ว่าผู้ใดมาตกใส่เฮือนแก้วนี่ว่าตากับยายมาเบิ่งอีหยังนี่
ใสใสเบิ่งกันน่ะ
นี่แม่
อ่านบ่ออกว่ะ
เบิ่งห่วยนี่มันวาวของพญาปิ่นทองตัวนี้แหม่
โอ้ยนี่ว่าของพญาปิ่นทองนี่ว่าเรื่องอีหยังสินำสารไปส่งของดีบัดนี้กันอยากได้กับมานำมาเองตรงนี้ห่วยอันหมูเจ้าสองคนเป็นไผมาหัวขวนข่อยนี่คือสร้างบ่มีมารยาทแท้
อันนางเอ๋ย
เนี่ย
อ้ายนี่เป็นเสนาของพระเจ้าปิ่นทองเด้ออ้ายมานำหาวาวอ้ายขอวาวคืนได้บ่อ้ายสิเฝ้าผ้าพญาอ้ายไปแลนวาวส่วงนี้ลมกำลังดี
ดี
อ้ายขอวาวขึ้นซะ
ว้าวผู้ใดก็ให้บ่ได้ดอกคันว่าเป็นของพญาปิ่นทองหมู่เจ้านั่นนะก็ฟ้าไปนำพญาปิ่นทองหมู่เจ้ามาเอาเองโลด
เว้ยผู้ให้ปานนี้ก็ยังเว้ายากอีกอยู่เนาะข้าสันถ่ายอยู่นี่ข่อยสิเบิ่นพญาข่อยมา
ไปโลดไปเลยไปช่วยจะมาเบิ่งเบิ่งเก็บเบาได้เบิ่งคอยเก็บเบาได้
ห้อยเสนามันพวกเจ้าพากันหัวอย่างกันนี่เหรอ
สิบ่ให้หัวจังได้พระองค์เหลียวเบิ่งเห็นแต่หัวกระดออยู่นี่แหม่
เอียงละเสนาหัวก็ดอ
มานั่นแล้วพระองค์
มามาจังไดเสนาก็จังเฮาให้ไปนำหาวาวใส่วาวของเฮาดิ
พระองค์ต้องเสด็จไปเบิ่งเองเลยล่ะเชิญพะยะค่ะ
ใส่เบิ่งเสนาเสนามันเป็นคนอยู่วะเหรอเสนา
มามา
มันคือบ่คือคนแท้เบิ่งเฮาสิเข้าไปถามมึงเด้อสบายดีน้องลาอายมีนามว่าพระปิ่นทองเสนาทั้งสองเนี่ยมารายงานกับเฮาว่า วาวของเฮาไปตกแซ่ของนางเฮาขอวาวของเฮาขึ้นได้ปะขอขึ้นได้ปะ
สวัสดีค่ะคุณพี่ปิ่นทองค่ะ
เสนามันเข้ามาใกล้ก่อนแล้ว
อันตัวน้องมีน้ำว่าแก้วมานี่
แก้วมัน
อันว้าวของพระองค์ก็มาตกอยู่เฮือนแก้วอีหลีนั่นละจ้า
ก็ตกอยู่หมองหันมองหันมองหันล่ะแก้วก็เลยมาไหวมองนี่มองนี่แม่เพคะ
ขั้นแก้วว่ามันตกอยู่วังนี้เฮาก็ขอวาวขอขึ้นซะได้บ่ขอขึ้นซะแก้ว
ห่วยให้ว่าได้ดอกพระองค์
คือสิให้บ่ได้
คันเป็นพระองค์อยากได้นะก็ไปหาแนวมาแลกเปลี่ยนที่ล่ะเพคะ
หาแนวมาแลแม่นเจ้าจะได้ยังล่ะแก้วเสื้อผ้าอาภรณ์บ่แก้วแหวนเงินทองบ่หรือเจ้าจะได้หญ้าป้องหญ้าไส้ไว้กินบ่แก้ว
อันเสื้อผ้าอาภรณ์แก้วแหวนเงินทองแก้วบ่อยากได้ดอกเพคะ
เด็กยังสนะ
อันเนี้ยที่แก้วอยากได้อะก็โตพระองค์อันนี้
ปัดโทเสนะมันบอกว่ามันใหญ่โตของเฮาไหมมันบอกตักน้ำใส่กรกใส่หกดวงมันเลย
ถงลงไปถามมันไหมมันอยากได้หยัง
แก้วมันแก้วอะไรยังล่ะแก้วให้แก้วว่ามาเบิ้งเฮาสิหามาให้เฮาหามาให้บ่ได้ตั้งแต่แผ่นดินกับแผ่นฟ้าเท่านั้นแหละแก้ว
เอานั่นสิจ้าพระองค์
เอาจังไหนล่ะแก้ว
พระองค์ต้องสัญญากับแก้วก่อนว่าจะมาขอแก้วเดือนไหน
เสนามันหามือหาเว้นมาขอมันเอาจังได้ดีล่ะเสนา
ตั๋วไปโหลดพง
ตัวตัวจังได้เสนาตัวมือใดวันใดมันก็มีคือเก่า
อ้าวพระองค์ก็ตัวมือมันมอมีนั่นเด้
มือมันบ่มีแก้วกษัตริย์อายก็ตกลงตามที่แก้วว่าพอฮอดมือขึ้นสิบหกคำเดือนสิบแปดเขาสิฟ้าวมาแก้วไปอยู่ในเบียงในวังน้ำตรงบ่แก้วตรงบ่
สิบหกคำเดือนสิบแปดมันมีอยู่บ่พระองค์
เอาแก้วบ่เคยได้ยินบ่ก็แปดสองคนนะเด้แก้วบ่มีปีนี้กับปีหน้าหรือถ้าปีต่อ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 ไปตกลงบ่ตกลงบ่แก้ว
อีหลีบ่พระองค์
อีเหลีย
ยึดตัวแกได้
บ่ตัวแน่นอน
ตัวจะกระตกลงตามที่พระองค์ว่านั่นละเพคะ
ตกลงแล้วตกลง
ก็จะมีผัวน้ำเขาแล้วกันเนี่ยละว่าโอนอละพี่เอ๋ยละพี่เอ๋ยพอนางแก้วนามาได้ฟังพี่จาทะเลงนางก็ดีใจแห้งเพิ่นสิมาเนาะเอาน้องบ่ถนนพอดีสาวคนดีสิคืนวาวให้แก่โพที่ลาเท้าให้แก่โพที่ลาเท้า นอแฟนน้องแม่นดังวังโอ้ยเด้นอโอ้ยน
โอ้ยละนาง
โอ้ยนอนางราชาเจ้าพระปิ่นทองได้วาวได้วาวผู้ได้วาวเลยลุงอย่างเป้าลุงเจ้าเมืองหลวงเดินกวงกวงเห็นทั่วเมืองศรีสิริลาเมืองหลวงสวงคนเฮาเต่าพากันเข้าลงมาเล่นว่าวพากันปัวเจ้าเจ้ามาเล่นว่าวลมพัวดอกอมผมแบงแบงสีพัวดอกอมละผมแบงเป็นสิพระปิ่นทองคนดีสิพาเพิ่นเดินยายพาเพิ่นเดินยาย เสนากำวังกำวัง
โอ้ยได้ชายสาวนางแก้วก็ดีใจหุ่มหุ่มสาวนางแก้วก็ดีใจหุ่มหุ่มไม่สิกอดอุ้มลุ่มเอาสอนที่ซ้อนเรื่องดอกซ้อนละบานเสือนในใจเห็นพี่ชายมาถึงหอดใจข้าน้องมาถึงห้องละเฮือนซ่านได้บ่าวมาถึงห้องละเฮือนซ่านได้บ่าวนั่งดีใจเจ้าเจ้าเห็นหน้าผู้แฟนน้อยดองแดงระวังห่วงเพียงหาพระปิ่นทองราชาว่าสิเอานางซ้อนว่าสิเอานางซ้อน
พ่อแต่สมใจแล้วพระปิ่นทองก็เลยเต้าเหลือแต่สาวนาดนองนางแก้วอยู่คอยรอถึงวันก็มีจอยบ่เห็นพี่มาหาเป็นเวลาหลายเดือนต่อกันวันมือจากว่าจริงหรือแท้คำพี่ชายได้เอิ่นสั่งหรือว่าย้อนเหตุอย่างจังบ่เห็นตัวอายไม้ท่าท่าเดียว
พระจันทร์มีขึ้นมีลงน้องหล้าคำแพงของเฮาคือกันมื้อนี้พวกลูกหลานนำผลงานมาฝากตอนทุกคน
บ่มวนก็ให้เฝ้าตีคันบ่ดีก็ให้เฝ้าชมน้อมรับทุกคำที่ชมก้มไหว้งามๆพร้อมคำขอบคุณ
คงได้เวลาสิจากพี่น้องทุกท่านไป ลาด้วยกลอนลำผู้ไทยเป็นเอกลักษณ์ของชาวเกษตร
สิขอสืบสานต่อสืบทอดวัฒนธรรมท้องถิ่นลูกหลานอุบลวารินดินแดนน้ำมูล คำพูนเรื่อย ไป
ลา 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 ขอให้มีความสุขล้นความจนให้หนีห่างไปทางใดก็ให้พ้อ คนย่อยองแม่นซื่นชมท่านเอ๋ย ขอโบกมืออำลาลาแล้วนะพี่น้องทุกคนลูกหลานคณะแพทย์แผนไทยขอฝากใจถึงผู้ชม
เอาไว้โอกาสหน้าสิกลับขึ้นมาคันคิดฮอดกันสิมาเยี่ยมเยือนทุกครั้งพร้อมกับผลงานของชาวแพทย์ไทยน้องหล้าคณะแพทย์แผนไทยฝากไว้ในใจพี่น้องทุกคน
น้องลาคณะแพทย์แผนไทยฝากไว้ในใจ
น้องหล้าคณะแพทย์แผนไทยฝากไว้ในใจ
พี่น้องทุกคน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ